สวัสดีครับ ต้อมจาก propernista วันนี้เราอยู่กันที่เศรษฐสิริ บางนา- สุวรรณภูมิครับ Portrait of Success ภาพของชีวิตที่ภาคภูมิ แสนสิริไม่เคยทำให้ผิดหวังครับกับโครงการเศรษฐสิริ บ้านระดับ Luxury และที่นี่คือเศรษฐสิริ บางนา- สุวรรณภูมิ ซึ่งต้องบอกว่าออกแบบได้สวยงามและหรูหรามากๆ ในแบบฉบับของ Modern Classic ที่แท้จริงครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่อาคารคลับเฮาส์ครับ ซึ่งจะเป็นอาคารคลับเฮาส์2ชั้น บริเวณชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งอยู่โซนด้านหน้า จากภาพที่เห็นกันเมื่อสักครู่ และบริเวณด้านล่างจะเป็นลักษณะเหมือนล็อบบี้เล้าครับ ไว้เป็นที่รองรับแขกได้ กรณีที่มีvisitor หรือเพื่อนหรือญาติเข้ามา เราไม่จำเป็นที่จะต้องรองรับเพียงในบ้านอย่างเดียว บริเวณนี้สามารถเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ได้เลย รวมถึงบริเวณด้านหลังครับ ก็จะเป็นชั้น 2 ที่ขึ้นไปบริเวณ fitness center ด้วยครับ และตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 ครับ บริเวณชั้น 2 จะมีโซนด้านหลังก็คือ co-working room และโซนด้านนี้ครับก็เป็น fitness room ซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่บอกว่าที่นี่เนี่ยคือหมู่บ้าน ต้องบอกว่าสำหรับฟิตเนสเครื่องเล่นที่ให้เนี่ยจัดเต็มมากๆ เหมือนกับอยู่คอนโดมิเนียมเลยล่ะครับ รวมถึง co-working space เองพื้นที่กว้างขวาง สามารถใช้งานได้จริงเรียกได้ว่าเป็น co-working ที่แท้จริงครับ และตอนนี้เราอยู่ภายในบ้านแล้วครับ ซึ่งบ้านไทยนี้จะเป็นบ้านขนาด 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ พร้อมกับ 4 ช่องจอดรถเลย ซึ่งต้องบอกว่านอกจากบ้านสวยๆหรูๆแบบนี้แล้วเนี่ย ฟังก์ชันบ้านพร้อมนวัตกรรมเนี่ยมาแบบจัดเต็มสุดๆเลยครับ อย่างหนึ่งเลยที่ต้องสัมผัสได้ครับ ต้องมองว่าแสนสิริเนี่ยตั้งใจทำเป็นระบบบ้านเย็น เนื่องจากว่าสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นสีแบบ UV Shield ซึ่งเป็นสีที่สะท้อนแสง UV ได้ด้วย หรือไม่ว่าจะเป็นระบบ Breeze Panel ที่เป็นระบบระบายอากาศ Roof Ventilation นะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาตั้งใจมากๆ แม้กระทั่งตัว green glass ที่เป็นกระจกเขียวตัดแสง ก็ตั้งใจออกแบบมาเป็นลักษณะเพื่อทำให้บ้านเย็นหมดเลย ส่วนถ้าใครที่ใช้รถไฟฟ้าบอกเลยที่นี่เนี่ยมีระบบ EV Charge รองรับไว้ให้แล้วนะครับ รวมถึงถ้าใครเป็นสายประหยัดพลังงานหรือสายรักโลก บอกเลยถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะที่นี่เนี่ยแสนสิริเตรียมเป็นโซลาร์พาเนลไว้ให้เราด้วยครับ อย่างหนึ่งเลยที่ต้องชอบบ้านหลังนี้นะครับ นั่นก็คือ Layout ซึ่งต้องบอกว่า Layout นี่ออกแบบมาได้ค่อนข้างลงตัวเลย ตรงเนี้ยจะออกแบบมาเป็นลักษณะของ living area โซนแรกพอเราเข้ามาจากประตูบ้านเนี่ย โซนนี้เนี่ยจะมีช่องแสงสองด้านเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างให้แสงที่สว่างมาก แม้ว่าโซนฝั่งด้านนี้เนี่ยฝ้ามันจะไม่ได้สูงมาก แต่เมื่อมีช่องแสงสองด้าน ทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งและกว้างขึ้นมาก และที่เป็นไฮไลท์ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ โซนนี้เนี่ยจะเหมือนเป็นโซนที่เป็น dining area ได้ ปรับเป็นฟังก์ชันแบบ family area ได้ partition ตัวนี้เนี่ยที่ออกแบบมาเป็นกรอบ สามารถทำเหมือนเป็นประตูกระจกเพิ่มเติมก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบเลย ซึ่งพื้นที่เนี่ยจะเชื่อมโยงกัน กับทางด้านซ้ายที่มันเป็น pantry เป็นครัวฝรั่งได้ เป็นเคาน์เตอร์กาแฟชงชาอาหารเช้า และมีพื้นที่ห้องครัวเนี่ยเชื่อมไปทางด้านหลังนะครับ และที่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่สวยมากๆ แล้วก็โดดเด่นดึงสายตามากๆเลยก็คือโซนนี้ครับ โครงการเนี่ยออกแบบให้เป็นเหมือน double volume ทำให้ตรงนี้ดู grand ยิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเป็นจุดดึงสายตา ที่ทำให้บริเวณโซนนี้ครับดูโปร่งมากยิ่งขึ้น ดึงแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในโถงกลางบ้านได้อย่างเต็มที่สุดๆเลยล่ะครับ และต้องบอกว่าตัว Double Volume เนี่ยที่โครงการตั้งใจออกแบบมา ไม่ได้มีดีเพียงจากมุมมองของข้างล่างอย่างเดียวครับ เพราะจากมุมมองด้านบนเองเนี่ยก็ดูดีไม่แพ้ชั้นล่างเลย ความโปร่งโล่งเนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในบ้านไซส์ขนาดประมาณ 500-600 ตารางเมตรเลยล่ะครับ ห้อง Master Bedroom ที่นี่เนี่ยน่านอนมากๆเลยครับ ห้องกว้างขวางกว้างสูงโปร่ง ช่องแสงช่องกระจกเนี่ยเยอะมากๆเลย นี่ก็มี นี่ก็มี นั่นก็มี นี่ก็มีครับ และห้องเนี่ยฟังก์ชันครบมาก Walk-in closet ขนาดใหญ่ เตียงนอนปลายเตียง range เนี่ยยังกว้างอยู่เลย มีโซนรับแขกส่วนตัวในห้องนอนอีก เหมือนกับเพนท์เฮาส์เลยล่ะครับ นอกจากห้อง Master Bedroom สวยๆ แล้วนะครับ ฟังก์ชันชั้น 2 เนี่ยอีก 3 ห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัวรวมถึง Walk-in Closet เนี่ยทุกห้องเลย เดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงดีกว่าครับ สวยไม่แพ้ Master Bedroom เลยล่ะครับนี่ครับ สวยมาก และช่องแสงห้องกระจกเนี่ยเยอะไม่แพ้ Master Bedroom เลย ดูสิครับ มันทำให้ห้องดูกว้างและโปร่งขึ้นมากๆ ไอเดียเนี้ยที่เป็นฟังก์ชันที่ต้องถูกใจมากๆเลยสำหรับบ้านหลังนี้ครับ เรามา recap กันดีกว่าครับว่าโครงการเศรษฐสิริบางนาสุวรรณภูมิเนี่ยน่าสนใจขนาดไหน ข้อแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือในเรื่องของทำเลครับ เพราะทำเลที่ตั้งของโครงการเศรษฐสิริบางนาสุวรรณภูมิเนี่ยถือว่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีที่ดินขนาดใหญ่ติดถนนใหญ่ น้อยโครงการมากนะครับที่จะมีแบบนี้ ซึ่งถนนที่ติดเนี่ยคือถนนกิ่งแก้วด้วย เข้าออกเมืองเนี่ยสะดวกมากๆเลย ส่วนข้อที่2ครับนั่นก็คือในเรื่องของความ Exclusive ของจำนวนยูนิต เพราะที่ตั้งที่นี่เนี่ยขนาดที่ดินแปลงใหญ่มากครับขนาดถึง 53 ไร่ และมีจำนวนยูนิต Exclusive มากๆเพียง 178 ยูนิตเท่านั้นเอง ส่วนข้อที่ 3 ครับ ก็คือในเรื่องของฮวงจุ้ย โดดเด่นตั้งแต่แรกแล้วที่เราขับเข้ามาเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าความหน้ากว้างของซุ้มประตูเนี่ย 100 เมตรเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเศรษฐสิริที่มีซุ้มประตูที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ รวมถึงตัว sculpture ที่ตั้งอยู่หน้าโครงการ ตัวนั้นเนี่ยมีชื่อด้วยนะครับ เราเรียกว่าพดด้วง ซึ่งแสดงถึงความมั่งคั่ง มั่งมีและมั่นคงครับ ส่วนบ้านเลขที่เองเนี่ยก็คือตอง 8 เลยครับ ทิศของหน้าบ้านส่วนใหญ่ของที่นี่เนี่ยจะเป็นทิศเหนือและทิศใต้ด้วยครับ ส่วนข้อที่ 4 ครับนั่นก็คือในเรื่องของความหลากหลายของแบบบ้านที่นี่นี่มีมาให้เลือกถึง 5 type 5 ขนาดเลยละครับส่วนข้อ 5 ครับนั่นก็คือของฟังก์ชัน layout ภายในบ้านที่พาชมนี่แหละคือจะเห็นว่ามันน่าอยู่มากๆเลยส่วนข้อ 6 ครับนั่นก็คือในเรื่องของตัวฟังก์ชันนวัตกรรมต่างๆที่โครงการมีให้ถือว่าตอบโจทย์คนยุคใหม่ในปัจจุบันมากๆเลยและข้อ 7 ครับที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือของเรื่องของราคาที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าทั้งหมดที่เห็นหรูหราขนาดนี้เนี่ยแสนสิริเนี่ยเปิดราคามาในราคาเบาแสนเบาครับเริ่มต้นแค่10 ล้านต้นๆเท่านั้นเองและพลาดไม่ได้อุ่นใจให้ propernista ดูแลครับเพราะหากถ้าลูกค้าอยากได้ดีลที่ดีที่สุดติดต่อเข้าชมโครงการกับ propernista นะครับการันตีว่าจะได้ราคาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วมาติดตามกันว่าคลิปต่อไปต้องจะพาไปชมที่โครงการไหนนะครับบ๊ายบายครับ